ถ้าเป็น อบจ.
ครับ
เขาจะมีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ เฮ้ยมันเป็นมันสร้างเงินลงทุนเป็นแสนล้านนะแล้วลองนึกภาพดูสิวัสดุอุปกรณ์อุปโภคบริโภคเนี่ยคือมันซื้อจากไทยร้อยเปอร์เซ็นต์สมัยที่มันสร้างตรงนั้นน่ะโอ้โหธุรกิจมันถึงสะพัดมากไงมันก็มีอิทธิพลแน่นอนมันก็ไปเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่รัฐอำนวยความสะดวกตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงพาณิชย์ส่งเสริมการค้าเป็นผลประโยชน์ที่แบบโอ้โหแล้วมันคึกคักที่มันเจริญขึ้นมันเลยทำให้ธุรกิจออนไลน์มันแรงแล้วมันก็กลายพันธุ์เลยกลายไปเป็น
อืม
call center เป็นสแกมเมอร์กลายเป็นค้ามนุษย์
อืมคือเศรษฐกิจแม่สอดเนี่ยมัน มันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ เพราะว่ามันใหญ่อย่างงี้แหละครับ
มาก
มันทำให้นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขามีผลประโยชน์อะไรมากมาย
และสำคัญที่สุดตอนล่านี่เพราะอะไรพอเราจะมีนโยบายเรื่องคาสิโนนี่
ครับ โอ้
เราจะถูกโยงไปเลยคาสิโนเนี่ยมันไปต่ออะไรไม่ได้แล้วแต่มันเป็นฐานที่จะเอื้อต่อการฟอกเงิน
โฮ อืม สิ่งที่อยากจะถามต่อไปก็เรื่อง
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นที่ ที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ อบจ. อย่างเงี้ย
ครับครับน่าสนใจ
คือนายก อบจ. เนี่ย เอ่อ วันนี้ที่ ที่คุยกับเสี่ยแมวนี่คือวันที่ หนึ่ง กุมภาเนี่ย เขาเลือกตั้งวันนี้เนาะ จะเสร็จกัน ห้าโมงเย็นเนาะ
ครับ ครับ
คราวนี้ เอ่อ อย่างยกตัวอย่างเช่น อบจ. เนี่ย ถ้าเป็น อบจ.
ครับ
ที่ ที่ตากเนี่ย เขาจะมี
ครับ
ส่วนได้ส่วนเสีย หรือว่ามีอิทธิพล หรือว่ามีความ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไปบริหารได้ไหมครับ แม่สอดเนี่ย หรือแม่สอดมันมี เอ่อ หน่วย หน่วยงานท้องถิ่น องค์การท้องถิ่นจะไปช่วยบริหารได้ไหมครับ เรื่องพวกเนี้ย
ใช่ มันเอื้ออาทรกันอยู่นะ
มันจะมี
เพราะจริงๆเนี่ยอย่าลืมนะเราเราปฏิเสธไม่ได้นะ แม่สอดที่มันคึกคักเนี่ยมันคึกคักมากกว่าจากการกีดกันการค้าชายแดนไง ที่พี่บอกอ่ะพอมันตัดปุ๊บสมมติว่ามันไม่มีศิลปะในการตัดแล้วไม่ทำความเข้าใจกันไม่ดีเนี่ยไปส่งผลกระทบปั้งเนี่ยโอ้แม่สอดที่เคยคึกคักเนี่ยมันก็จะเงียบเลยนะ
อืม อืม ใช่ ๆ ๆ มีส่วน
แล้วเราต้องยอมรับนะว่าไอ้การสร้างเมืองเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยมันชเวโกงเนี่ยโอ้โห ลองนึกภาพดูดิคุณธานีเฮ้ยมันเป็นมันเป็นเมืองที่ประมาณประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบตารางกิโลเมตรนะ
อือฮึ
ถ้า เค เค Park นี่แค่ยี่สิบตารางกิโลเมตรนะแล้วตอนนั้นนะไอ้ที่ประธานถูกจับอ่ะมันสร้างเงินลงทุนเป็นแสนล้านนะ
ครับ โอ้
แล้วลองนึกภาพดูสิ วัสดุอุปกรณ์ การก่อสร้าง
ขายของ
อุปโภคบริโภคเนี่ยคือมันซื้อจากไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ไม่มีได้ซื้อจากเมียนมาเลยนะซื้อจากประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ประเทศไทยผ่านทางไหนล่ะก็ผ่านทางแม่สอดจริงไหมเอาแม่สอดไม่ได้อาจจะมีอะไรเองแต่ไอ้ไอ้สินค้าอื่นน่ะมันจะไหลไปที่แม่สอด
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วมันก็ไหลไปที่ ฝั่งโน้น ทั้งวัสดุอุปกรณ์แม้กระทั่งไอ้อะไรรถก่อสร้างรถ <laughs> มันไปกันหมดน่ะเป็นคาราวานเลย สมัยที่มันสร้างตรงนั้นน่ะโอ้โหธุรกิจมันถึงสะพัดมากไง แล้วมันก็มีอิทธิพลแน่นอนมันก็ไปเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่รัฐอำนวยความสะดวกตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงการคลังก็มีทั้งศุลกากรมีสรรพสามิตใช่ไหมอ่ะกระทรวงพาณิชย์แน่นอนส่งเสริมการค้าชายแดนกิจการชายแดนก็ว่ากันไปไอ้ของทหารก็กองกำลังป้องกันชายแดนตำรวจนี่ไม่รู้กี่กองกำลังเต็มไปหมด ใช่ไหมตมเองก็ตามตะเวนชายแดนก็ตามตำรวจท้องที่ก็ตามตำรวจสันติบาลก็ตามค้ามนุษย์ call center อะไรเต็มไปหมดอ้าวบวกกับฝ่ายสื่อสารก็กสทชกระทรวงดิจิตอล ฉะนั้นตรงเนี้ยไอ้บ้านใหญ่ที่มีอิทธิพลแล้วก็ ไอ้นายกเล็กตรงนั้นเนี่ย มันต้องปฏิสัมพันธ์แบบนี้หมดเขาเรียกว่าเพื่อเคลียร์การอำนวยความสะดวกทั้งหลาย ใช่ไหมไม่งั้นรถก็ค้างขบวนเป็นร้อยๆคันสิ โอ้โหตรวจกันอยู่นั่นแหละจะข้ามไปนะ แต่เมื่อก่อนนี้ก็มีเสียงลือเสียงอ้างพี่แมวครับ ผมไม่เห็นมันตรวจอะไรเลยครับมันเล่นเหมารวมเลยครับตู้ละห้าหมื่นผ่านไป อะไรอย่างเงี้ยไอ้เราฟังไอ้
<laughs>
บอกพี่ครับมันจะเอาเวลาที่ไหนมาตรวจครับรถมาเยอะ ก็เหมาจ่ายไปเลยเออก็ไม่เปิดอ่ะไม่เปิดก็วิ่งผ่านไปไอ้นั่นก็นั่งดีตัวเลขตัวคูณไปเอาไอ้คนขาข้ามเหมือนกันที่ข้ามไปอ่ะช่องช่องปกติมีด่านความมั่นคงสี่ด่านอีกอีกแปดด่านอ้าวแต่ไอ้ช่องธรรมชาตินี่ก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ตรวจหรอกไม่ตรวจ ไม่ตรวจ
ใช่ไหม สามร้อยสามร้อยสองร้อยหัวผ่านไป เนี่ย
เศรษฐกิจ
มันเป็นผลประโยชน์ที่แบบโอ้โหแล้วมันคึกคักมันเป็น มันมหาศาลน่ะคุณธานีมันมหาศาล
อืมอืมใช่ ผม ผมเคยไปแม่สอด สองสาม ครั้ง แต่ว่าเศรษฐกิจจริง
อืม
ๆ แล้วเศรษฐกิจแม่สอดใหญ่กว่าจังหวัดตาก อำเภอเมืองตากเยอะเลย
อ่ะก็นี่ไง
<chuckles>
ก็มันตลกมันตลกตรงไหนวะ มันตลกตรงที่คอนโดคอนโดโรงแรมมันเต็มตลอดอ่ะ
ครับ ใช่ เต็ม ๆๆคือส
อ่ะใช่ไหมแล้วยิ่งตอนมีสถานการณ์เนี่ย
สายการบินเต็มตลอด ตั๋วแพงมาก <chuckles>
ที่มีสถานการณ์ไอ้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 สถานการณ์ไอ้เมียนมาภายในไหม
ครับ
คอนโดคอนโดเต็มตลอดนะ
ไฟลต์กี่ไฟลต์ก็เต็มนะเครื่องบินน่ะ
เออนั่นแหละและสุดท้ายนั่นแหละไอ้คอนโดโรงแรมอะไรจับเนี่ยเขาก็บอกพี่ครับมันเป็นเป็นจีนเทาอีกอะเจ้าของ
ไม่อ ไม่เข้าใจ
ผสมผสานกับไทยไทยเทาว่ากันไป
<chuckles> อ๋อ คือ คือมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจส่วนหนึ่งนะว่า ถ้าเกิดว่า ร เขาก็คิดถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับ ทางคนท้องถิ่นเนี่ย
อ่ามันเป็นเรื่องการค้าชายแดนไงที่พี่บอกอ่ะเขาเรียกฉะนั้นตรงนี้เนี่ยและเดิมทีตอนนั้นตอนแรกที่มันเริ่มเนี่ยคุณธานีมันเป็นเริ่มเหมือนมาสร้างเหมือน
ครับ
entertainment น่ะ คาสิโนเพียงแต่ตอนหลังเนี่ยไอ้เทคโนโลยี
อืม
กับต่างๆที่มันเจริญขึ้น มันเลยทำให้ธุรกิจออนไลน์มันแรงคาสิโนมันก็เบา แล้วมันก็กลายพันธุ์เลยกลายไปเป็น
อืม
call center เป็นสแกมเมอร์กลายเป็นค้ามนุษย์เละเทะไปเลยนั่นแหละ
อืม อืม
เนี่ยไอ้ความเครียดมันเพิ่งมาเกิดไม่กี่ปีหลังนี่นะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยความคึกคักกันมันก็ไปยังเป็นในแง่การพนันในแง่คาสิโน นะคนไทยข้ามไปไปทำงานที่โน่นไม่รู้จะเป็นทั้งบริการทั้งอะไรต่างๆก็ว่ากันไป นะที่มันข้ามกันไปนะละแต่ตอนหลังมันไม่ใช่ไงมันเป็นโดนหลอกเป็นค้ามนุษย์คือผสมกับไปทำงานกับโดนกระบวนการหลอกลวงด้วยล่ะ
ผมพอเข้าใจแล้วครับ
แต่ไอ้การค้ามนุษย์ตัวนี้มันรุนแรงเพราะว่ามันทรมานเลยไงเหมือนไปแล้วไม่ได้กลับอ่ะอ่านั่นแหละครับ
คือส ครับ ใช่ เป็นทาส คือเศรษฐกิจแม่สอดเนี่ยมัน มันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ เทียบในภาคเหนือก็ค่อนข้างใหญ่
มาก
เพราะว่ามันใหญ่อย่างงี้แหละครับ
มาก
มันทำให้ เอ่อ นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขามีผลประโยชน์อะไรมากมาย ผมก็เลยเข้าใจว่าทางท่านอนุทินเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
ครับ
ท่านไม่ได้หวังดีไม่ได้หวังร้ายกับประเทศไทยนะท่านหวังดีนะ
อ่ะเกี่ยว อะอะไรอะไรใช่
ท่านบอกว่าถ้ามัน มันเร็วไปปุ๊บ ๆ เศรษฐกิจมันจะพังได้เหมือนกัน คือไปปิดชายแดนหมดเลยไม่นู่นนี่นั่นเนี่ยเออ
ก็เหมือนกันไง สุดท้ายเนี่ยมันเลยเป็นแบบเสียงลือเสียงเล่าอ้างไอ้ผู้กำกับชายแดนซึ่งเมื่อก่อนไม่มีท่ามีใครอยากไปเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างตอนหลังแบบแบบอ่ะนั่นแหละเห็นไหม
สามสิบล้าน
คือคำว่าสามสิบเนี่ยคือแค่เพียงว่านั่งอยู่เฉยๆอ่ะ
<chuckles> ครับ
ไม่ต้องฟิตมากอ่ะไม่ต้องฟิตมาก
<chuckles>
เห็นไหม
ก็
อ่ะเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งแล้วคนคนพี่ว่าคนก็เชื่อด้วยนะ
ครับ
พี่ก็เชื่อว่าคนก็เชื่อ แล้วแม้กระทั่งเนี่ยนายตำรวจใหญ่ต่างๆเนี่ยที่ไปมีหุ้นในนี้ก็เติบโตมาในพื้นที่
เชื่อครับเชื่อ
ตรงนี้ตลอดแล้วถ้าเราอยู่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเราก็พอจะรู้เอื้ออาทรตำรวจผู้ใหญ่ไหนระดับไหนระดับผู้บัญชาการระดับหัวเลยอะไรยังไงเนี่ยในวงการความมั่นคงด้วยกันรู้ไม่ใช่ไม่รู้
ใช่ๆ ครับ ครับ
เราก็รู้ไอ้พลตำรวจตรีคนนี้มันก็รุ่นน้องเพื่อนพ้องน้องพี่เราอะมันก็รู้ไอ้รุ่นมันก็มาเล่าให้เราฟังไอ้พี่ครับเอาไอ้นั่นมันอย่างนี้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 เออ
ครับ ก็ ก็เข้าใจอยู่ครับ เราก็อยู่ในสังคมไทยมานาน
ครับ
เราก็ เราก็ไม่
อ่า
ไม่ ไม่ปฏิเสธอะครับว่ามันมี
อ่า
นะครับ ตอนนี้ ร คนจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้เข้าใจคนไทยเท่าไรเนาะว่า คนไทยจะต้องมีการอะลุ่มอล่วย
ใช่ใช่
ประนีประนอม
คือของเขาเนี่ยนะ
เขาเข้าใจว่าแก้ปัญหา
ที่จริงเนี่ย ไอ้ความสีเทาเนี่ยจริงมันเกิดจากพวกเขาทั้งนั้นอ่ะ
ใช่
แต่ของพวกเขาเนี่ยเขาก็มีจุดหนึ่งเฮ้ย
ครับ
ถ้ามันส่งผลกระทบกลับมาใหญ่เนี่ยเขาก็มีความเด็ดขาดอันนี้ต้องยอมรับ
อืม อืม ๆ ความหมายคือเขาจะซีล ไอ้ชายแดนตรงแม่สอดนี่แบบว่า เอ่อ หมายความว่ามันมีนโยบายไหมครับว่าจะซีลแบบไม่ให้มีอะไรออกไปเลย
คือจริงๆเนี่ยนะ ในวิสัยทัศน์เนี่ยนะ ระยะยาวเนี่ยมันใช่ มันเหมือนที่สหรัฐเนี่ยมาสร้างรั้วชายแดน
อืม อืม
จริงไหม
อาไม่ให้ไปเลยอืม
อ่ากับเม็กซิโกเนี่ยนะนะ
อืม
เหมือนกัน ของเราเนี่ยกองทัพบกเริ่มเสนอแนะและอันแนวนี้แล้วนะ
อืม
แต่ไอ้ seal border ไอ้หมายความจากความจำเป็นต้องสร้างรั้วเนี่ยจริงๆเลยเราติดกับเมียนมาตั้ง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะ
อ้อ ไม่ถึงขนาดนั้นต้องทำหมด <chuckles>
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ ที่จะทำเนี่ยที่เราประเมินมาเนี่ยมันแค่หกสิบกิโลเมตรเท่านั้นนะ
ครับ
เออมันแค่หกสิบก็เนี่ยก็คือไอ้ตะเข็บตรงนี้ล่ะ
ครับ
ไอ้ที่ไล่ตรงนี้ล่ะ ที่ทางเหนือมาเนี่ยล่ะอ่าไล่มาเรื่อยนะแม่สงแม่สายไล่มาถึงแม่สอดแต่ตอนนี้ไหมกระบวนการสีสีเทาเนี่ยมันเล่นหนีไปพบพระแล้ว
เออ อ๋อใช่ ๆเปลี่ยนที่
มันไปเกิดดาวรุ่งดวงใหม่แล้วดาวรุ่งโกซางไง
อาๆ เออ
ไทยช้างท่าช้างมามาใหม่แล้วมาใหม่แล้ว อ่ามาใหม่แล้วนะมันมันจะหนีไล่ลงมาตามแนวเขาตะนาวศรีอะ
เออ ที่ใหม่
ไล่ลงใต้มาหนีไปก้าวหนึ่งตลอดใช่ครับผมครับแต่มาจากชเวโกกงที่ใหญ่โตเขาก็ไหลลงมาเคเคพาร์คที่จริงมีเยอะแยะเลยแต่ที่มันดังเนี่ยเพราะไอ้สองตัวเนี้ยลูกพี่ใหญ่ชิดตู่เป็นคนดูแลอยู่นี่
ๆอืม เอ่อมันเป็นงานเขาอะ
อ่าดูแลชเวโกกงเองแล้วพอมาไอ้เคเคพาร์คก็ไอ้กระบี่มือสองเป็นคนดูแลไอ้พันตีไอ้เต่งวินเนี่ยที่เรากำลังคอรหากันเนี่ยไอ้บริษัทที่ใช้ไฟฟ้าไอ้ตรงเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
มันของไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยนะนั่นแหละ มันก็กำลังเป็นปัญหากันอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เอส เอ็ม ที วาย เนี่ยนะเนี่ยละนั่นละ S
อา
นี่ละ
ๆ ๆที่ที่ที่
แต่งวินนี่ละ
เออ
นี่ละนี่ละเออ
สส. โรมพูดบ่อย เออ เอส เอ็ม ทีวายเนี่ย
เออนั่นละนี่ละ
อืม
นี่ละแล้วไฟอาจายไปไหน เค เค พาร์คก็ไอ้นี่ก็เจ้าพ่อ เค เค พาร์คแต่เนี่ยคือกระบี่มือสองของชิตตุ
ผมได้ฟังมาว่าการขายไฟฟ้าให้ เอส เอ็ม ที วาย เนี่ย เอส เอ็ม ทีวายไปขายต่อบวกราคาไปอีกเท่าหนึ่ง
อืม อ่ะใช่สิ
<chuckles>
มันเนี่ยคือคือ
<chuckles>
คือหมายความว่าตรงเนี้ยดีไม่ดีเนี่ยนะถ้าเกิดมีการต้องไปตัดไฟแบบเป็นกิจจลักษณะแรงๆนะไม่รู้การไฟฟ้าภูมิภาคอาจจะอาจจะขาดทุนไปเลยก็ได้นะ
ใช่ ๆ ๆ มันมีผลประโยชน์ไง <chuckles>
เพราะรายได้แต่ละวันค่าไฟที่ได้จากสองเมืองเนี่ยนะ
ครับ
เออใช่ไหม
อา ไม่ได้ขายราคาคนไทยครับ ขายราคาพิเศษ <chuckles>
อันนั้นล่ะ ใช่ไหม
อันนี้ธรรมดาอยู่แล้วครับ ธรรมดาเออ
แล้วพม่าก็มาทำเป็นสงเสียงดังเนี่ยแต่เราถามกลับอ้าวแล้วพื้นที่เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่คุณมอบสัมปทานให้ แล้วเขาทำมาหากินแบบเนี้ยแล้วเงินที่เขาทำมาหากินเนี่ยเขาส่งค่าสัมปทานให้คุณหรือเปล่าล่ะ
เออ ส่งไหมครับ?
อ้าวแล้วคุณอ่ะส่งดิส่งหลักเลยไม่ใช่ส่งไหมส่งหลักเลย
ส่งเหรอครับอ๋อก็ได้เงินด้วยพม่าก็ได้เงินด้วย
อ่าเพราะเมียนมาเนี่ยเป็นคนมากำหนดพื้นที่เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อ๋อ
แล้วให้ชิตู่ในผบในฐานะผู้บัญชาการว่า
อ๋อ
บี จี เอฟ นะฮะพิทักษ์ชายแดน คุณเอาไปดูแล เพราะเป็นเขตอิทธิพลผมไปไม่ถึง ชิตู่ก็ผมบริหารจัดการเองจีนเอามาเสร็จปุ๊บชิตู่ก็บริหารเสร็จปุ๊บส่งค่าสัมปทานอ่ารายปีรายเดือนอะไรก็ว่าตามที่ตกลงกับรัฐบาลทหารเมียนมา
อ๋อ อืม อืม
แต่จากการเป็นนักบริหารเฮ้ยพื้นที่นี้พื้นที่เขตอิทธิพลกะเหรี่ยง
อืม
ก็เลยสมประโยชน์กับกะเหรี่ยงไปด้วยอีกก็ต้องแบ่งปันด้วยว่าไม่กินรวบ
อืม อ๋อ
อ่าที่สัมปทานแล้วก็นั่นจนชิตู่เนี่ยสามารถมีกองกำลังที่แข็งแรงเพราะไม่งั้นก็จัดระเบียบไม่ได้เขามีอยู่ประมาณ
อ๋อ อืม
แปดพัน คนอาวุธแบบทันสมัยครบเครื่อง
อืม
และมีอยู่ช่วงหนึ่งนะตอนที่เมียนมาอ่อนแอแล้วเขาจะสร้างไอ้ทหารเพิ่มเติมให้กับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะ
อืม
โอ้ประกาศรับสมัครให้แบบเงินเดือนดีเลย
อืม
ให้ชาวพม่าเนี่ยมาเป็น
อืม
มาสมัครกันเต็มเลย
ทหารใหม่อืม
ตอนนั้นบอกว่าอ่าต้องการอีก สามพัน คนแป๊บเดียวเต็มเลย
อืม อ๋อ มีคนสมัครเพียบ
เต็มเลย
ต้องตกงานเยอะ <chuckles>
เพราะว่าเป็นตรงข้ามกับรัฐบาลอยู่แล้วแล้ว
ใช่ ๆ
รายได้เป๊ะ
เออ มีเงินเดือน เออสบายเลย
เออ แต่ที่ตู่เนี่ยเขาก็จะบริหารตัวเองตอนที่รัฐบาลกลางเมียนมาอ่อนอ่อนอ่อนแอเวียงกลับมาเป็นอยู่กับกองกำลังกะเหรี่ยงเลย
อืม อืม
พอตอนนี้กลับมาแข็งแรงใหม่เพราะจีนเริ่มมา back up อ้าวผมกลับไปตามสถานะเดิมเป็น
อืม
บี จี เอฟ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนแต่
อืม อืม
ก็ยังเป็นคนที่จะต้องดูแลสัมปทานนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษนี้
ผมว่าหม่อมชิตูก็เป็นยุคขุนศึก ม อือ อันหนึ่งอะครับ ที่เขาจะต้องคุมพื้นที่ตรงนี้ต่อไปนะครับ เขาคงไม่
ใช่เลย
ไม่ไปไหน แต่ว่าเราจะเจรจา
เขามี
ไทยน่าจะเจรจากับ ย ชิตูไหมว่า เฮ้ย คุณมาหากินไอ้ ให้มันเป็นถูกกฎหมายไหม อย่าไปทำผิดกฎหมาย อย่างเงี้ย เขาจะเจรจาไหมครับ?
ก็นี่ไง ที่ดาราจงดาราจีนถูกจับแล้วถูกปล่อยตัวเร็วไง
อืม
ไม่ต้องไปบอกใครหรอก บอกที่ตู่คนเดียว เฮ้ยช่วยเอากลับมาหน่อยจะไปอยู่
อ๋อ ผมย
จะไปอยู่จะไปอยู่ตึกไหนก็ไม่รู้ล่ะ รับรองได้ที่ตู่ควานหามาได้
ก็นือ หนึ่งในสิ่งที่ประเทศจีนเขาสงสัย
ก็นี่ไงเราเลยถูกจีนตั้งข้อสังเกตไงเออนั่นล่ะเฮ้ยโอ้โห
<chuckles>
ตำรวจไทยขีดความสามารถมันสูงเว้ย
เข้าไปในนั้นเอามากลับมาได้เลยเหรอ มันเป็นไปได้ยังไงเออ
อ่านั่นเลย เออไม่ต้องเข้าหรอกยกหูไปก่อน แล้วเดี๋ยวชิดตู่จับมาเจอที่ชายแดน
<chuckles> เขาส่งมาให้เลย <chuckles> อ้าว ก็แปลว่าเป็นพวก คุณพวกเดียวกันสิ อา คุณคุยกับโจรู้เรื่องสิ
อ่ะเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันคุยกันรู้เรื่องมาอยู่แล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้พวกกลุ่มชาติพันธุ์มันเป็นรัฐกันชนไง
ครับ
ซึ่งฐานไทยกับตำรวจตามชายแดนตำรวจพื้นที่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อันดีมายาวนานอยู่แล้วพอดีตอนนี้
ครับ ครับ
เขามามีปัญหาศึกภายในของเขาแต่ความสัมพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังสัมพันธ์ทั้งรัฐบาลทหารกลางเมียนมานะแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ก็ยังมีตามเดิมนั่นแหละ
ครับ อย่างงั้นมันก็ต้องใช้ทหารแล้วครับ อย่างงั้นน่ะ ทหารคง คงจะต้องเป็นออกหน้ามา มาจัดการเรื่องพวกนี้หรือเปล่าครับ คือเขาจะส่งกองกำลังเข้าไปจัดการใน ในเมืองเมียวดีเลย หรือว่าแค่ แค่ผมยังไม่เข้าใจ
คือณตรงเนี้ย ความยากมันคือตรงนี้ตอนที่จีนจัดการตรงรัฐฉานชั้นบนเมืองเล่าก่ายที่ติดกับของ
อืม อืม
ของทางคุนหมิงของจีนเนี่ยเขาทำได้เพราะหนึ่งเขา เขาประสานความร่วมมือกับรัฐบาลทหารเมียนมาเลย
อืม
นะแล้วรัฐบาลเมียนมาเขายอมไงให้ใช้กองกำลังของของจีนนะของจีน
อืม อืม
จัดการเลย ขณะเดียวกันตอนส่วนของลาวเหมือนกันตอนที่จีนเข้าไปจัดการจีนก็พูดกับรัฐบาลลาวขออนุญาตและไปจัดการ
อืม อืม อืม
แต่ปัญหาของเราเนี่ยหน้าตากับเกียรติภูมิเรามันมากกว่านั้นไง
อืม
ถ้ามาขอให้อันนี้เท่ากับเราเสียเลย
ใช่ เสียภูมิเสียเกียรติภูมิ
แต่เราจะ seal border ได้นะครับแต่ถ้าคุณจะยกกำลังปฏิบัติการคุณจะมาจากไหนก็เรื่องของคุณเพราะจริงๆเนี่ยคุณก็มีอิทธิฤทธิ์ที่จะส่งมาของคุณผ่านทางรัฐฉานก็ลงมาตรงนี้ได้อยู่แล้ว เพราะรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ได้เป็นปัญหารัฐบาลเมียนมาเขาก็ยอมรับว่าพอตะเข็บที่ติดที่เป็นพื้นที่กะเหรี่ยงกะเรนนี่ไล่มามอนเนี่ยตอนนี้เขาไม่มีอิทธิพลแล้ว
อ๋อ ครับ
เพียงแต่ว่าในทางภูมิรัฐศาสตร์มันเป็นของเขาแต่ในทางอิทธิพลเนี่ยไม่มี
ครับ
ฉะนั้นต้องพูดกับผู้นำเหล่านี้เท่านั้น แต่พอพื้นที่ตะเข็บตรงนี้ตะเข็บชายแดนที่เป็นแหล่ง แหล่งอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย นั่นแหละเจ้าพ่อก็คือพระเอกชิตตู่นั่นแหละแต่เป็นเป็นได้ยังไงอ่ะก็เป็นคนได้รับสัมปทานเขตเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลทหารเมียนมานั่นแหละ แม้กระทั่งตรงเนี้ยที่จีนเนี่ย มีท่อน้ำมันท่อก๊าซนะครับมาจากคุนหมิงผ่านรัฐฉานไปออกรัฐยะไข่ไปออกอ่าวเบงกอลเนี่ยจีนก็ทำสัญญากับรัฐบาลทหารกลางนะ
ใช่
แต่ณตอนเนี้ยต้องคุยกับกลุ่มพลรภาพที่ไปมีอิทธิฤทธิ์
ครับ
ใช่ไหมตาอางโกก้างเออเป็นคนดูแลไม่งั้นเดี๋ยวมันมาลอบ
เป็นคนดูแล อืม ระเบิด
ไอ้บ่อนทำลายได้ระเบิดได้ใช่ไหมจีนเขาก็ต้องมีอิทธิฤทธิ์ของทั้งคู่
อา ใช่ ๆ ๆ
แต่เนี่ยเขามีทั้งเงินและขณะเดียวกันเขามีทั้งกำลัง ก็เหมือนตอนเนี้ยพอพูดกับไอ้พลรภาพไอ้ตรงโกก้างลบกันอยู่ได้ไม่รู้เรื่องจับผบไอ้โกก้างเนี่ยไปไปไปปรับทัศนคติอยู่อ่ะ
อืม ไปอยู่ที่คุนหมิงไง
<laughs> ใช่
<chuckles>
เห็นไหมแต่ไม่ไม่ทำอะไรนะจับไปอยู่ในโรงแรมอ่ะอยู่อย่างดีอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ไปอยู่ว่าช่วยไปสั่งกองกำลังไว้ไงหยุดสักทีหยุดสักที
หยุดแล้วครับ ตอนนี้หยุดแล้ว <chuckles>
อ่าเห็นไหม เราถึงบอกเขาทำได้ไงแต่ตอนนี้เรื่องเกียรติภูมิเราเราก็ต้องขีดเส้นให้ดีเราใช้มาตรการของเราก่อน จัดการเรื่องการตัดสินญาณจัดการเรื่องอะไรของเราเนี่ยซึ่งเรามีกฎหมายใหม่มาก็จัดการ แต่ถ้าจะถอนรากถอนโคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ ต้องปฏิบัติการร่วมกับจีนแต่การกองกำลังก็เป็นเรื่องของจีนที่เขาไปจัดการข้างในเขาเองใช่ครับผมครับ
คิดว่ามันจะถึงขนาด อ่า ส่งกำลังทหารเข้าไปรบกันเลยเหรอครับ มันคงไม่เหมือนโกกั้งมั้ง
คือเรายังเชื่อนะว่าอิทธิฤทธิ์ของเขาเนี่ยของจีนเนี่ย สุดท้ายเนี่ย เขาพูดได้เพราะอย่าลืมนะ ถึงแม้ชิตู่จะว่าแข็งแรงในพื้นที่นี้ก็จริงเนี่ย แต่พร้อมที่จะถูกตลบหลังโดยวานะ
ใช่
อ่าเพราะว้าใต้เนี่ยยังไงก็อาวุธไปดูเถอะ
ใช่ ถ้าเขาส่งกำลังว้ามาเขาส่งมาได้นะ
จีนร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาส่งมาได้นะ
อ่ะใช่ จีนไม่จำเป็นต้องมาปฏิบัติการเอง
อืม
แล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งว้าเหนือว้าใต้โอ้โหถือว่าแข็งแรงที่สุดในกลุ่มชาติพันธุ์ของ ในประเทศเมียนมา ถือว่าดีที่สุดแล้วอาวุธเทียบเท่ากองทัพเพียงแต่มันไม่เป็นกองทัพเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ชิตู่ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นหรอกครับ
เออเพียงแต่เป็น
ชิตู่ก็ต้อง
จะแข็งแรงได้ไงชิตู่มีอยู่แค่
มีเงิน
แปดพัน แล้วต้องไล่ตั้งอยู่ตั้งตะเข็บยาวขนาดไหนอะ
เออ ไม่
เออมันไม่ได้หรอกแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ตู่จะสู้ไม่ได้อันนั้นแหละถูกต้อง
สู้ไม่ได้ และอีกอย่างที่สำคัญรายได้ อืม ไม่มีรายได้ก็ตายแล้วครับ ไม่มีเงินก็ตายแล้วครับ
อ่ะถูกต้อง จริงๆเนี่ยไอ้
<chuckles>
call center ถ้าพอมันถูกตัดเนี่ยนะเงินไม่ไปเนี่ยนะโอ้โหมันหายมหาศาลเลยนะ
เออ เออ แล้วชิตู่จะอยู่ยังไงครับ
ท่านี้
ชิตู่ก็ต้องไม่มีเงินแล้วครับ
เออนั่นล่ะ ชิตู่เนี่ยอยู่ได้เพราะจริงๆเนี่ยเพราะจากธุรกิจสีเทานั่นแหละ
เออ จริง
เพราะพอดีเมื่อก่อนเนี่ยพออยู่ได้ที่มันยังไม่มี ขยับมาเป็นแบบ ไอ้ call center หรือสแกมเมอร์มันก็อยู่แบบธุรกิจแบบไอ้คาสิโนอ่ะ ก็ในระดับหนึ่งก็พอควรอ่ะ แต่ตอนหลังพอมันกลายพันธุ์นี่มันยิ่งได้มากมหาศาลเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นการมาทรมานมนุษย์อ่ะ
งั้นผมคิดว่าชิตู่เนี่ยแหละครับ ที่จะต้องเป็นคนคุยกับจีน แล้วก็เขาเขาก็คงคุยกันแล้ว
อ่ะถูกต้อง
คุยกันแล้ว เดี๋ยวก็คงจะมีข้อสรุป
ก็ตอนนั้นไงเขาถึงมาโชว์ฟอร์มไงพอที่เรามาถึงจัดเรียกประชุมไง
อืม เออ อาๆ
เรียกประชุมคนก็เห็นหน้าไอ้ผบกองกำลังที่มาทั้งหลายเนี่ยก็ลูกน้องที่ตู่ทั้งนั้นไม่ใช่อะไรของใครแล้วก็ลูกน้องลูกน้องคุณเองนั่นแหละปะโทนั่นแหละธานีเนี่ยแหละ
ๆ ครับ ครับ ผมว่าผมว่ามีแนวโน้มครับ แนวโน้มที่จะจบได้ ได้ ได้ ได้สงบโดยไม่ต้องรบกัน
คือพี่ยืนยันนะถ้ามีจีนเขาและจีนเขามาขึงขังนะ
ครับ
ยังไงต้องต้องมีจุดลง
ครับ
ยังไงก็ต้องมีจุดลงแล้วจีนเขาเขามองออก
อาใช่
ถ้าเขาไม่สามารถเร่งคลี่คลายนะมาเจอสไตล์ประธานาธิบดีทรัมป์นะ
อืม อา ใช่กลัว
เขาอันตราย อืมเขากลัวเลย
อืม เพราะว่าเหตุผลก็คือ Trump
เพราะเครื่องมือเขาคือเรื่องเศรษฐกิจจริงไหมทรัมป์ก็ไม่ได้ใช้กำลังทหารรบเหมือนกันนะก็ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจแล้วก็ใช้ภาษีจริงไหมอ่าภาษีบุคคลกับภาษีศุลกากรเนี่ยตัวดีเลยปั๊บเนี่ย
ใช้ ใช้วิธี เออๆ เออๆใช่ๆ ใช่ ๆ
ทรัมป์ก็จะอ้างได้แล้วก็บอกว่านี่ไงแหล่งผลิตอะไรที่มาจากจีนเนี่ยเฮ้ยอย่าไปซื้อ เพราะข้างหลังมันเป็นเรื่องการค้ามนุษย์
เออ อา เออ จริง ๆ มีส่วน มีส่วนก็ทำให้
โอ้ รับรองเขาไม่ธรรมดา
ขาวสะอาด
<laughs> ฉะนั้นจีนต้องขาวสะอาดทั้งนั้นไม่งั้นในภูมิภาคเนี้ยแล้วเราเนี่ย
เออ อืม
เราก็ต้องใช้สถานการณ์นี้ไงที่พี่บอกอะ
ครับ
พอเรื่องยาเสพติดเนี่ยเราต้องดึงตะวันตกเข้ามาช่วยคลี่คลายเราไงเฮ้ยไม่งั้นผ่านผมไปคุณนะ
ครับ
อ่าเหมือนกันฉะนั้นตรงเนี้ยแล้วไทยเนี่ยไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวมันก็ต้องจับมือกันแน่นกับประชาคมอาเซียนเพราะว่าเฮ้ยอาเซียนดูสิเน่าไปสามสามประเทศแล้วนะผมกำลังจะเป็นประเทศที่สี่นะอืม ฉะนั้นพวกเราต้องจับมือกันแล้วเราก็ชี้ให้เห็นภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงใหม่ที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาติมันเบ็ดเสร็จตรงนี้ล่ะเพราะมันรวมยาเสพติดไปด้วย อันนี้แหละคือจุดที่เราจะแสวงกับพวกฝ่ายตะวันตกได้ เพราะแน่นอนเขาไม่ก็ต้องการให้ยาเสพติดมันนะปั๊บเพราะฝ่ายจีนเนี่ยจะถูกสองเด้ง คือแน่นอนเรื่องประเด็นเนี่ยเรื่องเกณฑ์ค้ามนุษย์แล้วเรื่องยาเสพติดถึงแม้จะเป็นว้าที่มาผลิตข้างนอกจีนแต่ทางฝ่ายตะวันตกก็จะบอกเฮ้ยแต่สารตั้งต้นมันก็มาจากประเทศคุณนั่นแหละใช่ไหม
จริงจริงๆ
ฉะนั้นเนี่ยรับรองเขาเขาจะใช้การใช้การปฏิบัติการข่าวสารแบบลักษณะอย่างเงี้ยแล้วคนก็จะค่อนข้างเชื่อด้วยนะ
อืม อืม ครับ
อ่าและภูมิภาคอันเนี้ยจากที่เป็นต้นทานของอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยแทนที่จะเป็นอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคกลายเป็นว่า อาชญากรรมข้ามชาติไปทั่วโลกโดยมีฐานอยู่ที่ตรงพื้นที่ภูมิภาคนี้ใช่ครับผมครับ
อืม อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ เอ่อ เราทราบกัน อ่า โดย โดยทั่วกันอยู่แล้วนะว่า จีน
ใช่และน่ากลัวไง
ต้องลงมือลุย
อ่าถ้าจีนไม่ลุยเนี่ยแล้วไทยเนี่ยทะเลาะหมายว่าล่อแร่นะล่อแร่ตรงไหนปะอ่ะกำลังจะไปเป็นประเทศที่สี่ที่ไป
เออ <chuckles>
แต่จริงๆไม่ใช่ตรงๆแต่ไปถูกอ้างว่าก็ทางผ่านไง อ่ากระบวนการค้ามนุษย์หรืออะไรทำได้ที่ฟอกเงินที่มันไหลไปเนี่ยเฮ้ยนี่ประเทศไทยและสำคัญที่สุดตอนล่านี่เพราะอะไรคุณธานี
อืม ครับ
พอเราจะมีนโยบายเรื่องคาสิโนนี่ล่ะ
โอ้โฮ
เราจะถูกโยงไปเลยเพราะทุกคนรู้ว่าคาสิโนเนี่ยมันไปต่ออะไรไม่ได้แล้วแต่มันเป็นฐานที่จะเอื้อต่อการฟอกเงิน
พฟอกเงิน อืม
ไปฟอกไอ้สามประเทศนั้นมันมันดูไม่ดี
อืม
ไอ้เหี้ยแต่ถ้ามาฟอกประเทศไทยเนี่ยแม่งดู
ครับ
ดูกลมกลืน
น่าเชื่อถือ เออ <chuckles>
เห็นไหม
พอดีเลยครับพอดี
พี่ถึงบอกเนี่ย
อืม
อืม
ฟอกเงิน
อันตรายมากเพราะว่าเนี่ยมันจะถูกจับไปเลยว่าไอ้ไทยมีเรื่องนี้เหรออ้อร่วมมืออีกอะ
อืม
แต่มาเป็นฐานสุดท้ายคือการฟอกเงิน
ครับ ครับ อาชญากรรมออนไลน์ แล้วก็มีการค้ามนุษย์ เสร็จแล้วก็จะมีภาษีขึ้นมา
ถูกต้อง
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทรัมป์ก็จะบอกว่า
เพราะมันจะมาจบที่คริปโตเคอเรนซีอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะสารวนวนอยู่กับไอ้พวกการพนันนั่นแหละ
<chuckles> ใช่ ๆ ๆ โอ๊ย น่ากลัวครับ เพราะว่าตอนนี้ทรัมป์กำลังจะเล่นงานเราอยู่
น่ากลัวน่ากลัวมาก เล่นงานแน่เพราะว่าเราอยู่ในบัญชีประเทศได้เปรียบดุลการค้าใครได้เปรียบได้ถือว่าอยู่ในบัญชีหมด
ว่าเราเรา เอ่อ ผมว่าเอ่อ
ใช่ไหมอันนี้นะวันนี้ต้องติดตามนะเพราะวันนี้จะล่อแคนาดากับเม็กซิโก
เสือแมว ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ได้ข่าวว่าขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่าแล้วจีนเดือนยี่สิบห้าก็เหลือเหลือสิบเหลือสิบใช่ไหม
อืม อาเหลือสิบ
เพราะจีนเขาก็กล้ามใหญ่ใช่ไหมอย่างเงี้ย
แต่ผมยังไม่ได้ข่าว
แล้วโคลัมเบียทำไปยึกยักด้วยผักไปเนี่ยแต่แต่เขาบอกเนี่ยต้องจับตาวันนี้ไงเพราะ
ใช่ๆ
เพราะวันที่หนึ่งเนี่ยล่ะเออมาตรการที่เขาเซ็นเซ็นคำสั่งไปนะเขาขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะ เพราะว่า อเมริกามันช้ากว่าเรานิดหนึ่งไง มันต้องคืนเนี้ย
อ่าใช่
<chuckles> มันต้องคืนเนี้ย
อ่าเออนั่นล่ะ
ต้องรอเที่ยงคืนคืนเนี้ยถึงจะรู้
เขาบอกไม่รู้ล่ะไอ้ประเทศไหนยึกยักล่ะเจอก่อนแล้วตอนเนี้ยล่าสุดเนี่ยกำลังจะไปล่อนาโต้แบบหนักเลยนะ
เหรอครับ?
ขึ้นภาษีเหมือนกันหนักเลย
โอ้ โอ้ประเทศ
บอกแล้วจะขึ้นแบบหนักด้วยนะอืม
ก็เขาต้องการ ต้องการอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยไอ้มีแต่ผมควักจ่ายแล้วพวกคุณมันจ่ายน้อยแล้วที่เขาหงุดหงิดทางอียู
เออใช่เขาให้เพิ่ม
กับนาโต้เนี่ย เรียกว่าไม่แทบไม่ซื้อสินค้าเขาเลยมีแต่อเมริกาไปซื้อสินค้าของทางยุโรป
ใช่ๆ ใช่ ๆขาดดุล
และทำยิ่งหงุดหงิดที่สุดเขาบอกโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์เนี่ยไม่มีมาซื้อของเขาเลยแต่กลายเป็นว่ามีแต่ของอเมริกาเนี่ยมาซื้อแต่ของพวกคุณไปจริงป่ะเบนเบิลบีเอ็มออดี้อะไรเต็มไปหมดแต่คุณไม่ซื้อรถอเมริกามาใช้เลยนั่นแหละครับ
ใช่ๆ ก็เป็น เป็นการขาดดุลการค้าอย่างมโหฬารที่ทรัมป์ต้องแก้ไขเนาะ
มโหฬาร เลยหงุดหงิดแล้วไปหงุดหงิดไงงบกลาโหมผมหมดไปเพื่อคุณเนี่ยไปสู้รบยูคงยูเครนกันเนี่ย
เออ
ฉะนั้นเนี่ยช่วยไปเพิ่มซะไอ้ที่ว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะเติมไม่เต็มแล้วตอนนี้ขอจะให้เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอเมริกาจะได้ควักน้อยหน่อย
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร